สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะ เจ็ดแปด แท่งก็ยัง สองพัน กว่าจุดเลยนะยังไม่ไปไหนไกลนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นไม่ได้มีอยู่ในระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่ต่ำกว่าไปนะครับแต่นะปิดแท่งเขียวเนาะจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอีกนิดนึงนะเพราะว่าเข้าเกือบเกือบเข้าถึงโซน over แล้วแต่นะครับเมื่อวานก่อนนะฮะเราวิเคราะห์ไว้แล้วว่าตรงนี้นะครับเขาทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับเราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ lower low ผลปรากฏว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะจะต้องอยู่ในโหมดของการพักตัวก่อนนะครับนะก็ตอนนี้ก็จบรอบของการพักตัวไปแล้วนะครับแล้วมีโอกาสที่จะทำ lower low นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับแต่ตรงนี้นะฮะกำลังมีเปอร์เซ็นต์การลงอีกนิดหนึ่งนะฮะก็คงจะมีอาการย่อตัวในกรอบสักชุดหนึ่งก่อนนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้เขาก็ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆนะฮะกำลังสร้างหลุมหลุมเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่เกิด การถล่มที่รุนแรงเนาะกันนะฮะกำลังอยู่เป็นกรอบๆนะฮะก็จะทำให้เขาคงอยู่ในกรอบที่เป็นกรอบ sideway อยู่นะครับ ส่วนตลาดนั้นนะครับตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้อาจจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับมันจะต้องเกิดเอฟเฟกต์อะไรอีกสักนิดนึงก่อนแล้วนะครับนะฮะจุดสังเกตนะฮะตอนนี้ก็ เส้นแนวจิตวิทยาของเรานะครับจะเรียงตัวกันค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะฮะเราเรียกว่า dead cross นะครับนั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะเดินทางได้อีกชุดหนึ่งแต่การเดินทางนี้นะครับยังคงในกรอบนะครับใครเทรดใน time frame นี้ก็ไม่น่าจะมีใครเทรดแล้วนะฮะเพราะ time frame นี้ค่อนข้างใหญ่ๆเนาะนะครับก็ money management อยู่ที่สักประมาณ สองหมื่นจุดนะครับ ทีนี้เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจาก Action Market เมื่อวันก่อน นะครับนะฮะตรงนี้นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วสิบแท่งก็ประมาณพันกว่าจุดเองก็ยังไม่ไปไหนไกลนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอย่างน้อยเป็นการจบรอบสัญญาณขึ้นมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาอีกสักชุดหนึ่งก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อตามเอฟเฟกต์ผลปรากฏว่านะครับเป็นการเบรกเด้งเลยนะครับเป็นการพักตัวค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีเยอะเลยทีเดียวทำให้ตรงนี้นะครับเกิดที่เป็น supply zone นะครับนะ supply zone ก็คือนะฮะตรงนี้นะอยู่สักประมาณพันกว่าจุดนะครับเกือบเกือบ สองพัน จุดเนาะนะฮะก็คือพันประมาณ สองพัน จุดโดยประมาณก็คือเป็นการ supply zone ก็คือหากลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟมันเป็นแบบนี้เราจะวางแผนในการเปิดออเดอร์บริเวณนี้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังหดเล็กๆนะหดเล็กๆก็อยู่กับศูนย์นะฮะเข้าหาศูนย์นั่นก็หมายความว่านะฮะเป็นหลุมเล็กๆเท่านั้นเนาะก็คือนะฮะเขามีโอกาสที่จะลงแบบไม่รุนแรงก็คือค่อยๆไหลนะครับค่อยๆไหลซะมากกว่าแต่ยังคงอยู่ในโหมดของการพักตัวนะครับใครเทรดใน time frame นี้นะครับ money management อยู่ที่สักประมาณ แปดพัน จุดนะครับจะต้องดูด้วยนะครับการ money management ว่าเรานะครับเทรด time frame ไหนนะครับกราฟวิ่งประมาณไหนแล้วก็ทุนเรามีสักเท่าไหร่ต้องเอามาคำนวณให้อ่าพอดีกับพอร์ตที่เรามีอยู่นะครับพอดีกับล็อตที่เราจะใช้นะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบเกือบอ่อนแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนะครับเหมารวมเลยเนาะอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัวนะครับแล้วก็ เมื่อลักษณะกลไกนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่พอๆกันลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลจะต้องรอแรงจากตลาดนิดนึงนะครับเขาถึงจะขับเคลื่อนได้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่นะครับในระยะใกล้นี้เป็นการเบรกนะครับเป็นการเบรกแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาอีกหนึ่งชุดทำให้กรอบการเคลื่อนที่นี้นะครับเป็นกรอบที่เกิด supply zone ดังนั้นนะครับก็หากเขาไม่หลุดกรอบนี้ออกไปก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway กรอบกว้างๆอยู่นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วสิบสามแท่งนะฮะยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้อยู่แล้วบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปจบรอบสัญญาณหรือหากเบรกแรงอาจจะเป็นรอบสัญญาณที่มีการขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาของเราผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับกันได้แค่เส้นสีน้ำเงินเนาะก็เส้นแนวจิตวิทยานะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับมันจะมีไม่เยอะนะครับจะต้องเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตาม เทคนิคก่อนนะครับก็รอให้แท่งนี้ปิดนะครับแท่งนี้ปิดแล้วแรงมันเพิ่มขึ้นมาก่อนนะครับแล้วตรงนี้ถึงจะกลายเป็น supply zone ที่ชัดเจนนะชัดเจนกว่า time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับนะในกรอบการเคลื่อนที่หรือว่ากรอบการวางแผนนะครับนะฮะกรอบการวางแผนนะครับก็คืออยู่ที่สักประมาณ สองพัน จุดนะครับส่วน เอส แอล zone นะครับกระดึบขึ้นไปนะสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดหลุดขึ้นไปก็น่าจะเป็น เอส แอล zone แล้วต่ำเกินกว่า สองพัน จุดลงไปก็จะกลายเป็น ที พี zone นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์คือการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนในกรอบที่กว้างขึ้นในการเคลื่อนที่ที่เป็นระยะกลางแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะฮะตรงนี้นะครับเกิดจากเนาะเกิดจากเป็น supply effective expansion นั่นเองนะครับส่วนตลาดนะครับทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่าตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงซื้อนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเหมือนกันแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับเมื่อเราดูเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่ากลไกเบื้องต้นของตลาดนั้นตอนนี้นะครับฝั่ง ฝั่งขวานะฮะกำลังยกขึ้นเนาะก็คือฝั่ง sell นะครับโมเมนตัมกำลังยกขึ้นแล้วก็ฝั่งซ้ายที่เป็นฝั่ง buy นั้นกำลังหดลงแต่ยังไม่ตั้งฉากเนาะก็ยังคงกึ่งๆที่ยังคงอยู่ในกรอบรออีกนิดนึงนะครับรอให้เขาชัดเจนตามระบบและตามรอบสัญญาณตอนนี้สัญญาณค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับดังนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็น supply zone ที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินโดยรวมนะครับตลาดยังคงคาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะฮะมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงดังนั้นนะครับลักษณะที่เป็นเทคนิคที่เราเป็น supply zone นี้นะครับขัดแย้งกับสิ่งที่เป็น real time ดังนั้นนะครับหากเกิดการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเราจะวางกรอบให้มันกว้างนิดนึงนะครับกรอบ Money Management ใน time frame นี้ก็อยู่สักประมาณนะฮะ สี่ถึงห้าพัน จุดเลยนะครับดังนั้นนะครับอ่า นะฮะเช้านี้นะครับมีโอกาสจะย่อตัวลงนะครับแล้วก็พอเกิด action market ตอนเย็นนะครับที่มีการคาดการณ์ว่านะครับค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสจะอ่อนค่าลงดังนั้นนะครับกรอบการเคลื่อนที่นะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้เท่านั้นนะครับไม่เกินประมาณ สามพัน จุดนะก็คือ อาจจะมีการย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ตอนเช้านี้พอเย็นถ้าเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์น่าจะกลับขึ้นมาทดสอบแนวเส้นจิตวิทยาไม่ก็เส้นสีเหลืองก็เส้นสีสีแดงนะสีเหลืองสีแดงไอเต็มที่กว้างๆก็คือเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ ดังนั้นการวางแผนแบบนี้นะครับ จะต้องเข้าใจเวลาด้วยเอฟเฟกต์ที่จะเกิดด้วยนะครับ หากเรามีออเดอร์อยู่แล้วก็ปัจจัยกระทบค่าเงินนั้นสวนทางกับออเดอร์เราเราจะทำอย่างไรนะครับสำหรับผู้ที่สนใจทักทายกันมาได้นะครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ